โอ้พี่อะ เฮ้ยพี่เป็นมุกประโยคแชมป์ขอโทษ
ทำไมแชมป์ทำแบบนี้ พี่อะไม่อยากมีน้องแบบแชมป์
โยนไม้กวาดไปโดนพ่อแบบนี้ ฉันไม่อยากมีลูกแบบแก
หนีออกจากบ้านดีกว่าเว้ย เอาคุณแม่
จะไปไหนก็ไปไป ส่งมาส่งมาพี่มุกได้เลยใบโย ส่งมาให้หน่อยปิ่นมุก
พี่เป็นมุกประโยค ให้แชมป์เตะด้วยนะไหมครับ
ไม่ได้สิแชมป์พวกพี่อะยังเล่นไม่เสร็จเลย
โอ้พี่อะ เฮ้ยพี่เป็นมุกประโยคแชมป์ขอโทษ
ทำไมแชมป์ทำแบบนี้ พี่อะไม่อยากมีน้องแบบแชมป์ พี่ก็ด้วย พี่ก็ไม่อยากมีน้องแบบแชมป์
ว้าวว้าว ว้าว
แชมป์
เฮ้ยคุณพ่อ
นี่แชมป์ ทำไมโยนไม้กวาดไปโดนพ่อแบบนี้ ฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับพ่อ
แกทำแบบนี้นะฉันไม่อยากมีลูกแบบแก ไปเล่นที่อื่นไป
จะให้ผมไปไหนครับพ่อ
ไปเล่นที่ไหนก็ไป ไปเล่นที่ไหนก็ไป ฉันไม่อยากมีลูกแบบแก
พ่อบอกว่าให้ไปไหนก็ไป ไปก็ได้ หนีออกจากบ้านดีกว่าเว้ย ฉันไปก่อนนะพี่ปิ่นมุกประโยค
จะไปไหนก็ไป
เอาคุณแม่
จะไปไหนก็ไปไป
มีอะไรกินไหมนะ เราคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่หนีออกจากบ้าน เงินก็เหลือเท่าไหร่เนี่ย220เราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์แล้วล่ะ จะไม่ใช้หมดในวันเดียว นี่แหละ ใช้เงินให้มีประโยชน์ที่สุด200 บาทพอดีหมดตูน เงินหมดแล้วกลับเข้าบ้านดีกว่า
แชมป์
อ้าวคุณพ่อคุณแม่ พี่ปิ่นมุกประโยค
แชมป์ พวกเราขอโทษนะ ที่พวกเราพูดรุนแรงเกินไปไม่พูดกับแชมป์ดีๆเอาแต่ด่าแชมป์นะ
ลูกหนีออกจากบ้านเลยเหรอลูก ทำไมทำแบบนี้
ใช่ครับ แชมป์หนีออกจากบ้านแต่แชมป์ไปแป๊บเดียวก็เพราะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่สาวใจร้าย
แชมป์พี่ขอโทษนะ พี่ก็ขอโทษด้วยนะ
ต่อไปนี้แม่จะไม่ใจร้ายแล้ว
พ่อด้วยนะลูก ยกโทษให้พ่อนะลูกนะ เด็กไม่ดีต้องกลายเป็นผีเปรตทำพ่อแม่ร้องไห้อย่าคิดว่าตนเองวิเศษทำพ่อแม่เสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าก็ยังไม่เข็ดระวังจะกลาย
รู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
วันอะไรอะลูก
วันกังฟูแพนด้าฉายนะครับพ่อ
เห็นไหมเนี่ยพ่อทำงานอยู่พ่อกำลังยุ่งนะลูกไว้วันหน้าก็แล้วกันนะลูกนะ
ทำไมคุณพ่อทำแบบนี้ คุณพ่อไม่รักผมเลยเหรอ
ฉันไม่อยากมีลูกแบบแก ไป
แชมป์เขาจะไปไหนเนี่ย
เอ๊ะคุณพ่อนี่นะไปหาคุณพ่อดีกว่า
เหนื่อยจังเลยเว้ย
คุณพ่อครับ
เอาอะไรลูก
คุณพ่อครับรู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
วันอะไรลูก
วันกังฟูแพนด้าฉายนะครับพ่อไหนคุณพ่อสัญญาว่าจะพาผมไปดู
เห็นไหมเนี่ยพ่อทำงานอยู่พ่อกำลังยุ่งนะลูกไว้วันหน้าก็แล้วกันนะลูกนะ
ทำไมคุณพ่อทำแบบนี้ คุณพ่อไม่รักผมเลยเหรอ
นี่ลูกหัดมีกิริยาก้าวร้าวแบบนี้ได้ยังไงฮะพ่อทำงานทำสวนอยู่ไปเลยนะไปอย่าทำตัวแบบนี้ถ้าทำตัวแบบนี้อีกฉันไม่อยากมีลูกแบบแก ไปไม่อยากมีลูกแบบแก ไปไป
100 200 300 400 ฮ่า เดือนนี้เงินไม่พอใช้เลยอ่ะ นับเงินใหม่ดีกว่าเผื่อเงินจะเพิ่มขึ้น1 2 3
เฮ้ยคุณแม่ เฮ้ยคุณแม่แล้วให้คุณแม่พาไปดีกว่าไม่ง้อพ่อหรอก แม่ครับ เงินเนี่ยพาผมไปดูหนังหน่อยสิ
ไปดูหนังอะไรลูก
ไปดูหนังกังฟูแพนด้าไงแม่
เงินยังไม่ค่อยมีอยู่
นายบอกว่าไม่มีอ่ะนี่ไง
นี่แชมป์แย่งเงินไปจากแม่ได้ยังไงเนี่ย อย่ามาทำตัวแบบนี้นะ แม่ไม่อยากมีลูกแบบนี้ แชมป์เขาจะไปไหนเนี่ย
อ้าวแชมป์จะไปไหนน่ะ
แชมป์โกรธในพ่อแชมป์โกรธในแม่ แชมป์จะหนีออกจาก
จะไปไหนก็ไปไป
เรามาดูคนเดียวก็ได้เราอยากดูกังฟูแพนด้าแต่เงินใกล้หมดแล้วทำไงดีแต่ขอให้ดูกังฟูแพนด้าก็ไม่เป็นไร <sighs> ไม่น่าไปดูกังฟูแพนด้าเลย เงินหมดตูด กะว่าจะหนีออกจากบ้าน เงินหมดก่อนไม่น่าใช้เงินหมดเลยเรา
เฮ้ย แชมป์หายไปไหนเนี่ยติดต่อไปที่โรงเรียนก็ไม่เจอเลย สวยแล้ว
คุณพ่อ
เอาแชมป์ลูก แชมป์ลูกไปไหนมาเนี่ยลูกแชมป์ลูกหายไปไหนมาเนี่ยลูกออกไปจากบ้านตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยนี่หนูตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย
คุณพ่อผมเสียใจที่พ่อไม่อยากมีลูกแบบผมและครอบครัวก็ใจร้ายกับผมผมก็เลยจะหนีออกจากบ้านครับ
พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อใจร้ายกับหนู บอกว่าไม่อยากมีลูกแบบหนูนะต่อไปพ่อจะไม่ว่าแบบนี้อีกแล้วจะไม่ทำตัวเป็นพ่อที่แย่อีกแล้วนะลูกนะกลับเข้าบ้านเราเถอะลูก อย่าหนีออกจากบ้านเลยต่อไปพ่อ และครอบครัว จะไม่พูดแบบนี้กับลูกอีกแล้ว
ครับคุณพ่อผมก็เหมือนกันผมจะไม่หนีออกจากบ้านอีกแล้วผมจะเป็นเด็กดีแล้วครับ
ไปลูกไปไป ลูกไป
แชมป์เราขอโทษ
บ่เป็นหยังดอก
ไปลูกไป
พ่อ ผมอยากดูก็อดซิลล่าปะทะของ
โอ้ยลูกจะไปไหนก็ไปไป
ฉันจะหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตคนเดียว ไปดูหนังคนเดียวก็ได้ พ่อครับผมอยากดูคิงคองสู้กับก็อดซิลล่าครับ
วันหน้าได้ไหมลูกวันนี้พ่อหยุดพักผ่อนนะลูกให้พ่อเล่นเกมก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมลูก
แต่หนูไม่เคยขอพ่อไปดูหนังเลยนะครับแต่พี่ปิ่นมุกใบหยกขอพ่อไปดูกังฟูแพนด้าพ่อยังพาไปเลยทำไมไม่พาหนูไปอ่ะ
ก็ช่วงนั้นน่ะพ่อว่างแต่ตอนนี้พ่อไม่ว่างลูกพ่อเล่นเกมอยู่
พ่อ ผมอยากดูก็อดซิลล่าปะทะของ
โอ้ยลูก อย่ามาทำนิสัยแบบนี้วันนี้พ่อไม่พาไปดูแน่นอนจะไปไหนก็ไปไป
ครับคุณพ่อ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวแชมป์จะไปไหนอ่ะ
พี่อย่าบอกพ่อนะฉันจะหนีออกจากบ้าน
โอ้ยพี่ไม่เชื่อหรอกจะไปไหนก็ไปไป
เรามี300 บาทแน่อยู่ได้เป็นเดือน ฉันจะหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตคนเดียว ไปละ
ใบหยกมาช่วยแม่ยกถังขยะไปไว้หน้าบ้านหน่อยลูก
ได้ออกจากบ้านดีกว่าหนีออกจากบ้านดีกว่าหนีออกจากบ้านดีกว่ามีใครจะมาห้ามมันนะ ไม่มีใครห้ามเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี มีเงิน300 บาท อ๋อ ไปดูคิงคองสู้กับกอซิลล่าดีกว่า เฮ้ยไปดูหนังคนเดียวก็ได้ เย้ในที่สุดเราก็ได้ดูสิ่งที่เราชอบ แต่อยากให้พ่อให้แม่ ให้พี่ปิ่นมุกประโยคมาดูด้วยจังเลย แต่ก็บอกไปยัง เฮ้ยไดโนเสาร์ ไม่น่าดูกอซิลล่ากับคองเลย ตังหมด ทำยังไงดีนี่ออกจากบ้านไม่ถึงวันเลย
อ้าวแชมป์ ลูกหายไปไหนมารู้ไหมว่าแม่กับพ่อตามหาตั้งนานแน่
ผมหนีออกจากบ้านครับแม่
ฮะ หนีออกจากบ้านเหรอทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ลูก
ก็เพราะว่าพ่อไม่พาผมไปดูกอซิลล่ากับคองครับ ผมก็เลยแอบไป
พ่อเขาน่ะอาจจะไม่ว่างนะลูกพ่อเขาอาจจะเหนื่อยกับงานด้วยแหละเลยไม่พาหนูไปน่ะลูกอย่ามีความคิดที่จะหนีออกจากบ้านอีกนะเพราะข้างนอกน่ะมีแต่อันตรายอาจจะมีโจรจับเด็กหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูกได้นะต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะแชมป์
ครับแม่ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ป้าแชมป์เข้าบ้าน
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่าง